ว่าคนทำบาปแล้ว ไอ้สม ไอ้ไอ้เหลืองไอ้เหลือง นี่ผมเป็นเปรตแล้วผมก็ต้องมาโดนทรมานเหมือนเดิม แกทำผิดใช่ไหมแกเป็นใครตะลุงแกนี่คือศพ ตะลุงแกที่ได้ตายอย่างแล้วขึ้นสวรรค์ไปแล้ว แกมันบาปหนาเลยนะเชียวนี่ ไอ้เหลืองแกบาปหนามาก เอ้ยลุง แกฆ่าลุงทำไม ไอ้เด็กไม่รักดี แกต้องเดินแถวส้มแดงไปหนึ่งล้านปี แล้วแกจะได้ออกจากที่นี่ ก็เป็น อี พี จบนะครับ เออเอออย่าแจ้งผมเลย พามาไปเอาชีวิต ไม่ไม่ นี่ไงเห็นหอข้างหน้านั้นไหม ไม่อย่าทำให้ฉันเลย แล้วไอ้เหลืองก็โดนทรมาน ไม่ไม่ไม่ เจ็บเหลือเกิน เยอะเยอะ เตียงเหมือน เตียงเหมือนที่ตกปลาเลยโอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ไงล่ะ อ้าว อ้าว เจ็บ จะทำฉันทำไม แกแกทำบาปเม ไม่อย่าทำฉันเลย นี่ไงล่ะ ผมของคนทำบาปนี่ไง อ้าอ้าอ้าสินค้าฉันขาดไปแล้ว อย่า เจ็บนะเจ็บนะ ไม่ ยังไงแกต้องร้องโอดโอย อย่าทำให้ข้าฉัน อ้าวเจ็บ นี่ ไอ้คนต่อไป ไอ้ตัวป้อง ตอนนี้ฉันอยู่ที่ไหนน่ะ ไม่ต้องถามแกก็รู้มีหอกอยู่ตรงนั้น ฮะนรกเหรอ ไม่ ไม่อย่าทำฉันไม่อย่าทรมานเหลือเกิน เด้ตาย ฉันจะแทงมันให้เรียบเลย ร่างกายของแกต้องเละเหมือนของไอ้เขียวล่ะ นี่แน่ โดนแทงแค่สองครั้ง ร่างกายของแกก็แตกเลยล่ะเนี่ย ไม่สนุกซะเลยนรกเนี่ย สมปัง เออ อ้าสมปัง นี่แน่ นี่ก็จบไปเพียงเท่านี้